สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของเต้ารับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีใครสงสัยไหมว่าเต้ารับที่ติดอยู่ผนังบ้านของเรานั้น มันจะมีวันหมดอายุไหม จะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่อย่างไร แต่ยังไงก็ขอเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ พอดีผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเต้ารับก็เลยเก็บมาพูดคุยกัน ภายในตัวเต้ารับนั้นมันจะมีเพียงแค่ขาโลหะที่เป็นทองเหลืองกับสกรูยึดสายไฟ จะสองตาสามตาก็แล้วแต่ก็จะมีชิ้นส่วนเพียงแค่นี้ เมื่อมันเน่าเสียไม่ได้ขึ้นราไม่ได้ จึงไม่มีวันหมดอายุตามระยะเวลา ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนมันเมื่อเราพบว่ามันชำรุด หรือเราจะเปลี่ยนมันก็ต่อเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วรู้สึกว่ามันหลวม เอาปลั๊กตัวไหนตัวไหนมาเสียบมันก็ยังหลวมอยู่ดี แบบนั้นแสดงว่าเต้าเสียบหรือหัวปลั๊กมันไม่ได้มีปัญหา แต่มีปัญหากับเต้ารับ เต้ารับตัวนี้ผมต้องเปลี่ยนเพราะว่ามีการละลายของวัสดุ เต้ารับตัวนี้ผมใช้กับกาต้มน้ำร้อน ต้มน้ำวันละ สามถึงสี่ รอบ หัวปลั๊กของกาต้มน้ำร้อนเป็นทองเหลืองแท้ๆ แต่การเสียบเสียบถอดๆก็ทำให้ขาทองเหลืองของเต้ารับตัวนี้สึกหรอเป็นร่องกลม ลึกกลมตามลักษณะของขาปลั๊ก เมื่อมันสึกกร่อนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะหลวม เมื่อเรารู้สึกว่าเสียบปลั๊กแล้วหลวมๆไม่ค่อยแน่นหนา ก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนเต้ารับแล้ว ส่วนเรื่องของปลั๊กไฟไหม้ ถ้าเห็นคราบเขม่าหรือร่องรอยดำๆบนตัวเต้ารับก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรแกะมาทดสอบแต่ถ้าหากพบว่าที่ตัวเต้ารับนั้นมีร่องรอยของการละลาย ควรเปลี่ยนทันที เพราะนั่นมันจะมีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอน